ค่ะ Look Business ในช่วงนี้นะคะ พูดถึงเรื่องของความสวยความงาม
ค่ะ ค่ะ
สินค้าอัญมณีและเครื่องประดับเนี่ยเป็นอุตสาหกรรมใหญ่ในบ้านเรานะคะแต่ว่านอกเหนือจากรายใหญ่ๆ
อืม ใช่ค่ะ
ดั้งเดิมที่เขาทำอยู่แล้วปัจจุบันเนี่ยมีคนรุ่นใหม่ๆ มาเปิดกัน แล้วก็จะถ้าตามใน Facebook กับ Instagram เนี่ยมีเยอะมากเลยนะคะ
อืม ค่ะ
ไปลองพูดคุยกับคุณสลิลาทิพย์ทิพย์ไกรสอนในช่วงนี้นะคะเจ้านี้เห็นบอกว่าเป็นการรวมตัวกันของผู้หญิงสองท่าน
ค่ะ
ใช่ค่ะเป็นพี่น้องกันนะคะแล้วก็ได้รับรางวัลระดับชาติมามากมายเลยจนกระทั่งตอนนี้มาเปิดแบรนด์ของตัวเองค่ะ
ค่ะ เป็นพี่น้องกัน ค่ะ ค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปติดตามดูนะคะกับหนึ่งตัวอย่างของธุรกิจในอุตสาหกรรมเครื่องประดับที่ประเทศไทยเราเองก็มีชื่อเสียงเป็นจำนวนมากเลยนะคะแต่ว่าวันนี้ค่ะธุรกิจที่จะพาคุณผู้ชมไปดูนะคะเป็นสองพี่น้องที่ได้รับรางวัลระดับชาติแล้วก็มีการรับทำนะคะในแบรนด์ของต่างประเทศจนกระทั่งได้แรงบันดาลใจแล้วก็สั่งสมประสบการณ์มาพอสมควรนะคะจึงมาเปิดแบรนด์ของตัวเองแต่ว่าธุรกิจนี้จะน่าสนใจแค่ไหนนะคะเรื่องของการดีไซน์ต่างๆจะเป็นอย่างไรลองไปติดตามกันดูค่ะ
คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะเซนอยู่ที่ Wonder Room นะคะที่สยามเซ็นเตอร์ค่ะ และหนึ่งในสิ่งที่น่าสนใจณจุดนี้นะคะ ก็คือแบรนด์รวิภาค่ะ คุณผู้ชมดูนะคะว่าเครื่องประดับสวยๆ งามๆ แบบนี้นะคะ สามารถหาซื้อได้ที่นี่นะคะ เป็นไอเดียกิ๊บเก๋ของคนไทยเราเองค่ะ ถือว่าเป็นไทยดีไซเนอร์ที่มีอนาคตไกลเลยทีเดียวนะคะ นอกจากว่าตอนนี้เนี่ยเราจะต้องดูแลตัวเองให้สวยทั้งภายในและก็ภายนอก เครื่องประดับแบบนี้ก็ถือว่าเป็นธุรกิจที่น่าจับตามองค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเซนอยู่กับน้องสานะคะธานิสา วันนี้จะมาพูดคุยเกี่ยวกับแบรนด์รวิภากันค่ะ สวัสดีค่ะน้องสา
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นเลย บอกนิดนึงว่าที่มาของแบรนด์รวิภาเป็นมายังไงคะ
ค่ะ ค่ะก็ที่มาของแบรนด์รวิภานะคะก็เกิดจากที่จริงๆแล้วที่บ้านสาทำธุรกิจมีเป็นขายส่งออกอัญมณีค่ะ
อืม ค่ะ
แล้วก็พี่สาวสาเนี่ยค่ะก็เป็นคนที่ชื่นชอบการดีไซน์มากแล้วก็ไปเรียนจบที่
อืม
ประเทศอเมริกาค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เขาก็ชอบออกแบบมีงานต่างๆมีผลงานออกมาเยอะแยะทำให้
อืม
มีแบรนด์ต่างชาติหลายๆแบรนด์มาติดต่อให้สอนตั้งแต่เด็กนะคะปลูกฝังว่าเวลาเราจะนำเสนอสิ่งใดให้ลูกค้านะคะต้องให้สิ่งที่ดีที่สุด
อืม ค่ะ
มีคุณภาพมากที่สุดค่ะ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะ เราได้มาเห็นโฉมหน้าของสินค้ามากมายนะคะ หลายดีไซน์มากๆเลย ก่อนอื่นต้องถามก่อนว่าคอนเซปต์ของแบรนด์เป็นอะไร วัสดุเป็นยังไง
ค่ะรวิภานะคะจะเป็นจิวเวลรี่ที่มีความหมายค่ะแต่ละชิ้นเนี่ยค่ะจะเป็นงาน
ค่ะ
silver ชุบไมคอนก็คือว่าเราจะใช้เงินแท้เลยค่ะเงินแท้เท่านั้นเพื่อที่ว่าจะได้ใส่ได้นานๆแล้วก็
อืม อืม อืม
จะได้แบบคนจะได้ซื้อให้กันแล้วไม่แพ้เราก็เลยไม่ชุบนิกเกิลด้วยค่ะ
แอบถามนิดนึง ราคาประมาณเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่คะน้องสา
ราคาของเรานะคะก็เริ่มตั้งแต่ประมาณ 2,000 บาทถึงหลักหมื่นค่ะเพราะว่าเรามีงานที่ทำด้วยทองแท้เพชรแท้ด้วยค่ะก็คือราคาจะแปรผันไปตามmaterial
อืม ค่ะ อืมอืม
ที่ลูกค้าสนใจค่ะ
อืมเดี๋ยวเราเริ่มต้นกัน
ได้เลยค่ะ
ดูตัว signature ดีกว่าน้องสาตัวไหน
ได้เลยค่ะต้อง Infinity เลยค่ะจริงๆ Infinity เนี่ยค่ะที่สาทำนะคะ
ค่ะ
ความหมายดีมากนิรันดร
อืม
forever ไม่มีสิ้นสุดค่ะก็คือนอกจากซื้อให้กันระหว่างคนรักแล้วก็จะเป็นความหมายที่น่ารักมากหรือว่าจะซื้อให้กันระหว่างแบบพ่อแม่พี่น้องเพื่อนกันให้แบบ
อืม อืม อืม
friend forever อย่างนี้ก็ยังดีค่ะ
ค่ะ พิถีพิถันตอนนี้มี follower เนี่ยเยอะมากมายเลยนับหมื่นคนนะคะเป็นหมื่นๆเลยทีเดียวเข้าไปตามกันได้นะคะที่ Instagram แล้วก็ Facebook ด้วย
ใช่ค่ะ
เนาะ ตัวต่อไปน้องสานำเสนอตัวไหนดี
ค่ะตัวนี้สาอยากจะแนะนำเลยค่ะเพราะว่าอันนี้เป็นอีกหนึ่งงานที่สาชนะรางวัลมานะคะ
อืม อืม
เป็นงานเนี้ย inspiration มาจากริบบิ้นนะคะที่พันกันเป็นรูปหัวใจ
ค่ะ
เหมือนกับสายสัมพันธ์แม่ลูกค่ะที่ผูกกันไว้แล้วไม่มีวันขาดและงานเนี้ยนะคะเคยได้นำไปจัดแสดงที่งาน Bangkok Gem 2 ปีซ้อนแล้วค่ะเขาจัดให้ Young Entrepreneur ที่เป็นไทยดีไซเนอร์
อืม แล้วเราก็ชนะ
ใช่แล้วค่ะก็เลยได้ไปอยู่หนึ่งในนั้นค่ะค่ะตัวนี้นะคะจะเป็น
อืม
inspiration นะคะเกิดจากฟันเฟืองของนาฬิกาค่ะ
อุ้ยทุกอย่างเนี่ยมีที่มาที่ไปมากๆเลยคุณผู้ชม
ใช่ เพราะสันเน้นอยากให้ทุกอย่างมีความหมายอยากให้คนใส่และรู้สึกว่า
อ่า
ชิ้นงานเนี้ยมันมีความหมายนะมันไม่ใช่จิวเวลรี่ที่ใส่แค่ความสวยงามเพราะใส่อยากให้คนใส่อ่ะมีความสุขทางจิตใจด้วยเหมือนกันค่ะตัวนี้นะคะก็เกิดจากเหมือนฟันเฟืองนาฬิกาที่ถูกจับออกมาเหมือนกับหยุดเวลาช่วงเวลาดีๆไว้ตรงนั้นค่ะ
อืม อ่า อือหือ อืม อ่า
ก็คือใส่ซ้อนกันเป็นวงหนาวงบางค่ะ
อ๋อนี่ถ้าเกิดว่าหมุนหมุนนี่คือแบบมันจะต่อรอยกันพอดีเลยอะ
ใช่ค่ะก็เลยไว้ใส่ซ้อนกัน
นี่ อ๋อ
ใช่ค่ะ
เจ๋งๆอ่ะอ่ะ
อันนี้จะเป็นคอลเลกชันใหม่ของเราเลยค่ะ
คอลเลกชันล่าสุดเลยอย่างที่อยู่ที่นิ้วของพวกเรานะคะเป็น
ใช่ค่ะ ใช่แล้ว
ม้าบินแอบทำไมเป็นม้าบินน้องสา
ค่ะเพราะว่าจริงๆปีนี้ก็เป็นปีม้าด้วยนะคะแล้วก็ม้าบินเป็นสัญลักษณ์แห่งชัยชนะค่ะเพราะใส่อยากให้คนใส่เนี่ยมีความมั่นใจมุกอ่ะเป็นเหมือนความหมายพวกนี้ก็ใกล้วันแม่แล้วนะคะพี่เซน
อืม อืม อ่าใช่
มุกเหมือนความหมายของแบบคิดถึงแม่คิดถึงมุกอะค่ะสาก็เลยอยากจะทำคอลเลคชันนี้เข้ามาเหมือนต้อนรับวันแม่ค่ะ
โอ้ยดีมากเลยเพราะว่ามุกเนี่ยเป็นอะไรที่คลาสสิกอยู่แล้วเนาะแล้วก็ถือว่าเป็นอะไรที่เรียบหรูใส่ได้ทุกวัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าของสาเนี่ยจะเน้นเป็น
อืม
everyday jewelry ค่ะคือจะเป็น jewelry ที่เรียบหรูแต่มีความหมายค่ะ
เนี่ยแหละค่ะถือว่าเป็นธุรกิจที่ตอนนี้กำลังเติบโตไปได้อย่างดีเลยนะคะน้องสาแอบบอกนิดนึงว่าเพิ่งจบมาจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยด้วยแสดงความยินดีด้วยนะคะและตอนนี้นะคะก็แสดงให้คุณผู้ชมได้เห็นแล้วนะคะว่าธุรกิจเนี่ยขอเพียงแค่เรามีความมุ่งมั่นนะคะที่จะเริ่มต้นก็ไม่น่าจะมีอุปสรรคอะไรมากมายเนาะมีความตั้งใจอย่างน้องสาก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ
ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
แบรนด์รวิภาวันนี้เติบโตมาได้ถึงวันนี้แล้วนะคะ 2 ปีเนาะ
เกือบ2 ปีแล้วค่ะพี่เซน
เกือบ 2 ปีแล้วนะคะเอาละค่ะคุณผู้ชมถ้ายังไงก็ติดตามกันได้นะคะสำหรับแบรนด์รวิภาค่ะ วันนี้เราสองคนต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนเลยเนาะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะแบรนด์รวิภานะคะก็เป็นแบรนด์ของคนไทยที่สำคัญดีไซน์สวยงามแปลกตานะคะและที่สำคัญที่สุดเครื่องประดับแต่ละชิ้นก็จะเห็นได้ว่ายังมีการแฝงไปด้วยเรื่องราว story ต่างๆนะคะให้ผู้ที่สวมใส่เนี่ยบอกว่ารู้สึกมีความสุขแล้วก็พอใจนะคะสำหรับเรื่องราวของการที่จะไปมอบให้เป็นของขวัญได้ด้วยนะคะและที่สำคัญเนี่ยบอกว่าคำนึงถึงเรื่องของการสวมใส่ด้วยนะคะก็เป็นแบรนด์ของคนไทยที่น่าชื่นชมค่ะเอาละค่ะ